สัตว์น้ำทุกตัว ไปไป ไปเปลี่ยนชุดเร็ว
สวัสดีครับเราจะมารับประทานอาหารเช้ากันนะครับ ถึงเวลารับประทานอาหารจากนักเรียนออนไลน์รอบนี้
ทำไมอะไป
อร่อยไหมครับ
ทะเลแล้วไม่ยอมเล่นน้ำ
ของฟรีครับ
โอ้ แรงครับแรง
กลัวดำก็ทาครีมกันแดดไง
หัวหมู
โอ้หมูโหไม่อ้วนนะครับ
ทาครีมกันแดดเนี่ยองค์หญิงยังไม่กลัวเลยดูสิ
ข้าวสวยร้อนๆพี่น้อง
โอ้เขาสวยนะฮอนพี่น้องโคตรเท่นะครับ อืม
จะกลัวดำอะไร
ปลาหมึกจากลาสก้า
โอ้หมูลาสก้า
ดูครับร้อนๆอื้
อ๋อโอ
ม
อืมแซ่บหลาย บอกเลยครับฮักใคร
โอ้
ฮักพ่อบอกเลยครับ
ตักแม่
เอ้าฮักแม่เลยยังไงครับ
อืม ดูครับสเต็ก
อืมสเต็กหมูครับ
ก็ใช่ไงก็ปกติขนเยอะขนาดเนี้ยทาไปมันก็ติด
อืม
นี่มีดโกนของ Gillette Venus Comfort Glide ของเขาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
อืม โอ้
อืม
อืม
ง่ายไม่ทำร้ายผิวแล้วก็ไม่มีสารเคมีด้วยเออดูสิ นี่ค่ะ Gillette Venus Comfort Glide อ่า
อืม
เราก็ใส่เข้าไปแก้ถอดเปลี่ยนหัวได้ง่ายมากดูสิ นี่ ดู บอกเลยถ้าเกิดว่าเอาไปลูบน้ำเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเจลแล้วก็ลูบลื่นง่ายสบาย
กลัวกลัวแล้วขึ้นมาใหม่เส้นมันจะแข็งขึ้นมันหนา
โอ้ยถ้าเกิดว่าเส้นไป
มาครับมาครับ
ไม่เกี่ยว
ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
ติดตามหน่อยนะ
ติดตามนะครับ
กดไลค์กดแชร์
เอ้อ
<laughs>
โอ้